ตัวละครที่มาฆ่าไอโบ้เนี่ยพักหลังเริ่มมากันทีๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับและแบบนี้ไอโบ้เนี่ยจะมีที่ยืนอยู่หรือเปล่า ให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนเลยนะ เนื่องจากว่ามีคนถามนะครับผมก็เลยมาตามคลิปนี้ตอบให้เนาะซึ่งคลิปนี้ผมลงก่อนที่ตัวเบอร์เจ็ตจะเข้าแล้วบอกก่อนว่ามาไม่มาแม่งไม่ต่างกันเลยทำไมล่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้เล่นให้ดูแล้วกันเนาะซึ่งอยากให้เข้าใจก่อนว่าไอโบ้เนี่ยยังไงก็เป็นสายวิ่งที่ดึงธงกลางดีที่สุดในเกม เหมือนเดิมบอกเลยไม่มีมันยังไม่มีตัวมาแทนอ่ะเพราะว่าตัวมันเพิ่งจะมาถามว่าจะมาแทนเลยได้มันยังไม่มาหรอกครับมันไม่มีเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ดูโดยหลักการเนี่ยให้เข้าใจก่อนว่า คือณ patch เนี้ยหรือ patch อนาคตที่มันจะมาก็ตาม จะมีตัวละครคุซันอยู่ในธงหรือจะมีน้องงูหรือจะมีตัวไคโดหรือจะเบอร์เจตหรืออะไรก็ตามผมย้ำเสมอว่าไปธงอื่นก่อน จนกว่าจะเหลือธงมาสุดท้ายอ่ะค่อยหาจังหวะในการหลอยหรือถ้าดูว่าเฮ้ยแม่งมีหลายตัวคุณจะใช้จังหวะแบบเข้าไปนัวคุณก็ไปมันไม่ใช่ปัญหาเลยแต่ประเด็นมาอยู่แค่ว่าไอตอนที่เล่นอ่ะ มันเราไม่สามารถที่จะเล่นแบบโง่ๆได้อ่ะเพราะว่าอย่างเบอร์เจนเนี่ยหนักสุดเพราะว่ามันโดนลบสถานะไปเลยหรืออย่างโซโลอย่างเงี้ยถ้าเจอโซโลก็เล่นให้ดูชัดมากนะแต่มันไม่มีก็เลยเอาให้ดูไม่ได้เนาะส่วนใหญ่คนมันไม่หยิบ นั่นเองนะแต่ถ้าเจอโซโลผมก็จะบอกว่าหลักการเดียวกันเลยเว้ย ไปอีกทางที่มันไม่อยู่ง่ายที่สุดบางคนบอกโหงี้มันก็เล่นหนีสิวะคืออยากให้เข้าใจก่อนสายวิ่งอ่ะเวลาที่เราไปแล้วถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้อ่ะคำถาม ไปหาเพื่อ คำถามมีเท่านี้เลยเว้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ เล่นให้ดูแล้วกันนะแบบคร่าวๆเนาะซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ไปธงกลางไหม แม่งวิ่งไปไหม อ่ะโอเค ไปเลยเห็นป่ะทำไมผมทะลุไปเลยล่ะทำไมผมถึงไม่เล่นกับคุซัน ก็เล่นตรงนี้มันดีกว่าแค่นั้นเอง บึ๊บบึ๊บ เห็นป่ะแล้วธงก็ได้ด้วย โอเคเลี้ยงอันนี้เลี้ยงนะเลี้ยง อย่างที่บอกไปครับคือผมเล่นอ่ะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้เอาของจริงเล่นให้ดูนะเห็นป่ะแล้วผมลงมาตอนไหนตอนนี้เขาไปนัวครับ เห็นป่ะผมจะไม่เข้าแบบยกเว้นเหลือธงสุดท้ายอ่ะผมก็จะหาจังหวะแต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบจังหวะนัวเนาะ เมื่อกี้ไม่เห็นโทษทีมัวแต่อธิบาย ปกติผมจะเล่นแต่จังหวะที่แบบนัวๆกันเยอะๆอ่ะหรือว่าติดบูทอะไรเงี้ยผมถึงจะยอมบวกนะถ้าแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยบวกหรอก โอเคโดนเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาธงกลางต่อ วึบวึบ โอเครอดตัวจ้า เอ้าโดนลบ รุจิลบ รุจิลบก่อนเลยไปต่อไม่ได้เนี่ยเอาว่าหลักๆเนี่ยผมจะให้ดูถึงหลักการในการเล่นกันแล้วกัน มันเล่นเท่านี้จริงๆไม่มีอย่างอื่นเลยไออย่างคุซันตอนนี้น่าจะอยู่ธงกลางใช่ไหมงั้นผมก็จะไม่เล่นเห็นป่ะธงกลางผมก็ไม่เล่นก็ไปธงหน้าบ้านเขาเลยหรือเล่นธงตัวเองตรงเนี้ยก็ได้ก็ดูเอา ผมไปเลยนะเพราะอยู่ไปก็เท่านั้นแหละ ติดบูเดอร์อย่าลืม โอเค วึบวึบ ดึงเลยเตะไม่ทัน ธงกลางว่างธงกลางว่างแต่ผมจะยังไม่ไปนะ กลางว่างแต่ไม่ไปนะย้ำนะยังไม่ไปรอก่อน รอก่อนรอจังหวะ โอเค โอเค โดด นั่นแหละสวย นัวๆกันแบบนี้ก็ได้ครับก็เล่นได้ก็เล่นได้ตรงกลางเขาอยู่เนาะ อ้าวชิบหายกูจะกดทำไมวะเนี่ย บึ๊บบึ๊บโอเคนอนไป ดูท่าทางดูวิแววก่อน โอเคซับปิวสวย <laughs> อ่ะรอเดี๋ยวนะคูซันมันก็อยู่ของมันคือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะเอากันตรงๆเหอะ ปึ้งนี่กากระเด็นซะทีนี้กันธงยาวนะครับ กันธงดีกว่ากันธงดีกว่า โอเค นั่นไงกูโดนคืนแล้วไง มันเล่นไม่ได้ด้วยเด็ ปึ๊บปึ๊บ ชิบหายแล้วไงหายด้วยโดน แต่เราก็ชนะนะไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ โอเคจบเป็นประมาณนี้แล้วกันหลักๆเล่นให้ดูเนาะก็อย่างอยากให้เข้าใจว่าเราจะเล่นกับแบบ หนึ่งอย่างที่อย่างเงี้ยเราเล่นได้ก็เล่นเลยอย่างคุซันเอ้ยถ้ามันไม่ค่อยเหมาะเห็นไหมผมก็จะไม่ค่อยยุ่งไงคือเราจะไปแต่ธงที่แบบเราคิดว่าเล่นได้อะ มันก็มีเท่านี้เองจบเท่านี้เลยเว้ยส่วนที่เหลือก็แบบ คือมันมีเท่านี้ <laughs> คือมันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะหลักๆอะสำหรับตัวละครไอโบนะสุดท้ายเนี่ยถามว่าเบอร์เจ็ตมาไอโบจะหายไหมผมก็จะบอกว่าไม่หายไม่หายเลยมันไม่ได้มีผลอะไรเลยใช่เว้ยอย่างเบอร์เจ็ตมันอาจจะดีกว่าหน่อยตรงที่ว่ามันมีโยนหิน ธงที่ใกล้ที่สุดคุณก็ดูเอามันคล้ายๆตัวไคโดอะที่มันจะมีเงามาก่อนใช่ป่ะมีเงาคุณแค่หลบหลบเสร็จคุณก็ดึงธงต่อ มันก็จบแค่นั้นอะมันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะดังนั้นหมายความว่าใครมีไอโบอะผมก็จะบอกว่า มันเล่นได้อยู่นะเว้ยมันไม่ได้มีอะไรเลยแค่ว่าคุณอย่าไปธงที่มันอยู่อย่างคูซันอยู่อย่างเมื่อกี้เห็นผมไปยุ่งไหม ผมไม่ยุ่งเห็นป่ะแล้วเขาก็มายุ่งกับผมไม่ได้ทำไมเพราะเขาก็กันธงของเขาอยู่เห็นป่ะยกเว้นในแบบบางเกมแม่งคูซันแบบ2ตัว3ตัวขึ้นไปอันนั้นน่ะค่อยว่ากันเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วถ้ามันต้องเล่นคุณก็ต้องเล่นมันไม่มีทางเลือกไงถูกป่ะแต่เราควรไปเล่นธงที่แบบที่มันอยู่ห่างอ่ะแล้วเรามีจังหวะที่แบบสามารถดึงได้ก็หลอยเลยนั่นเองนะครับผมส่วนที่เหลือถ้าธงนำก็จะรอก่อนก็ได้แต่เมื่อกี้ธงมันไม่นำเลยมันเล่นลำบากผมแล้วก็เลยบู๊ยาวเลยดังนั้นก็เลยไม่ได้เอาให้ดูเนาะภาพกว้างๆว่าเป็นยังไงแล้วกันนะหวังว่าน่าจะเข้าใจหลักการในการเล่นเนาะแม้ว่าเบอร์เจ็ตจะมาเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีเพราะผมไม่รู้ว่า คนจะสุ่มเล่นกันเยอะไหมเข้าเกมจะเจอไหมถ้าเจอเดี๋ยวจะเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ